มากินเบ้งมะขามพี่น้อง เอฟ ซี สู้กุสุกนแก้วกะปิเนาะพี่น้องเนาะ มามามา มะขามน้อยบ้านเฮาโอ้ย ซื้อ ซื้ออัน เป็นเงินเฮาบ่พี่น้อง เป็นเงินเฮาจักบาทดิ เป็นเงินเฮาน่ะบ่ค่อยซื้อมื้อนี้มา ห้าหกปอนด์ เป็นเงินเฮาก็ สองร้อยกว่าพู้นแล้ว ส้มคัก ขำ <coughs> โอ้ย สมัคร โทษเด้อพี่น้อง อืม ส้มได้ใจอีหลี ส้มได้ใจคัก อืม ส้มได้ใจคัก ส้มส้ม ใส่แก้วหวานๆมาเลยโอ้ยหัวหอม ซัดเข้าไป อืม แซ่บ อร่อยมาก อันนี้ดีกว่าเนาะ คำเดียวเข้าไปเลยพี่น้อง คำเดียวเข้าไปอิ่มจงก้งเลยว่ะ ว้า อร่อยมาก แซ่บค่ะ หัวหอมใส่ อืม เป็นจังเรือแซ่บบ่พี่น้อง เป็นแต่แซ่บบ่ อืม แซ่บ แก้วมัน แก้วหวานๆ คำสุดท้ายไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ส้มครับพี่น้องเอ้ย ค่อยละห้องห้องน้ำทันบ่บุเลย <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี อัน หมีผีบ้าบ้านนาสู้คู่สุคนที่เข้ามาติดตามเอ้ยเอ่อจาก TikTok เนาะ TikTok กับคนกดไลค์เอ้ยประมาณแสน แสนสี่หมื่น แสนสี่หมื่นคน follow เนาะกดไลค์ประมาณล้านห้าแสน เอ้าลุยไปเรื่อยๆพี่น้องฝากติดตามในเด้อ เก็ดเหี้ยวแล้ว ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับเอ่อชมเด้อพี่น้องเด้อ แพงพี่น้องเด้อแพงพี่น้องสุขุสุคน